ตอนนี้เราก็ได้มาดู ทุเรียนที่ออกดอก ดูซิว่ามันจะติดหางแย้กันไหม โอ้ เรามาลุ้นกัน ดูสิ โอ้ แม่สาวน้อย มีเห็นด้วย หัวมันแป่งๆออกมาแล้ว นี่ คล้ายๆหัวขี้คาก ดู มันปูดออกมาเหมือนปลาช่อนหรือปลาดุกที่ไม่เคยได้กินอาหาร หัวมันจะโตๆหางมันจะรีบๆ ดูสิ โอ้ ดู เธอทำกับฉันได้ ดู มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ที่ได้เห็น ดูสิ เป็นต้นไม้ที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน ถ้าเราได้ผ่านไปผ่านมาเห็นก็จะได้เจอ ตอนนี้มันกำลังเป็นต้นไม้ที่กำลังฮิตกันมากเลย ตอนนี้ดูสิ โอ้ กว่าจะได้เห็นลูกมันนี่ ไม่ธรรมดาในการบ่มเพาะปลูก ซึ่ง ดูแล้วทำง่าย แต่ มันไม่ง่ายอย่างที่คิด ดูสิ โอ้ กว่าจะต้นโตขนาดนี้แม่สาวน้อย แล้วก็ได้ออกดอกออกผลให้เราได้ชื่นชม ดูสิ ดูสิ โอ้ นี่มันจะร่วง ทิ้งก็หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าฟุกๆมามันก็จะเป่งๆ หัวเหมือน ยังไงอะ ป่องป่องออกมาโดดๆ กลมๆ ดูสิ โอ้ นี่ดอกบานก็กำลังจะมีด้วย ดูผึ้ง ผึ้งกำลังมาลำเลียงอาหารเพื่อไปเลี้ยงตัวอ่อนของมันที่อยู่ในรัง มันเป็นวัฏจักรของธรรมชาติ ดู กว่าเราจะบ่มเพาะมันขึ้นมาได้นี่ไม่ธรรมดาในการที่เราจะประคบประหงมดูสิแต่มันก็จะมีร่วงให้เห็นด้วย ดูตามกิ่ง มันก็จะร่วงของมันเอง มันเป็นแบบพึ่งพาธรรมชาติครับดู เขากำลังจะมาหาน้ำหวานอันโอชะ เพื่อไปเลี้ยง ไข่ ที่ยังอยู่ในรังของมัน ตัวอ่อน ก็ให้เพื่อนได้ดูกันดูสิ โอ้ นี่ก็จะร่วงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่างน้อยก็ได้เห็นว่ารู้สึกว่าหางแย้มันจะเป็นยังไง เราก็จะได้เห็นกันละตอนนี้ ประจวบเหมาะกับที่มันอยู่ใน เขตภูมิภาคอากาศเขตร้อน อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 25-26 องศาเซลเซียส ซึ่งเราก็ ไม่ถึงกับละลายอยู่ได้ แบบชิวๆตอนนี้ เราก็จะให้ ธรรมชาติได้บ่มเพาะของมันเองดูสิ เดี๋ยวมันก็จะร่วงให้เราเห็น แต่เราก็ไม่หวั่น เพราะเรามียาดีคือน้ำแร่จากใต้ดินลึกไป 200 เมตร ที่จะเอามาชโลมความเศร้าของมัน ในการเหี่ยวเฉาของมันเราก็จะทำให้มันสดชื่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ดู หลังจากที่มันได้น้ำแร่ธรรมชาติใต้ดินไปแล้ว ดอกของมันก็จะสดชื่นขึ้นมา เมื่อวานนี้ก็จะเจออยู่ประมาณสัก 20 นาทีในการลด ก็รู้สึกว่าความชุ่มชื้นของมันก็บ่มเพาะลำต้นมันได้ดีมากเลยดูสิ สดชื่นขึ้นมาอีกแล้ว นี่นะครับต้นไม้ของผม